สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยววันนี้เอ็มจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันระหว่างทางนะ เดี๋ยวไปแวะปั๊มปตท เดี๋ยวเจอกันที่ปั๊มปตท ใครกลับพร้อมกันวันนี้เจอกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ปั๊มนะฮะ เตรียมตัวกลับก่อน ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วนะ น่าจะถึงกรุงเทพประมาณบ่ายๆครับ ขับรถเล่นๆชิวๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ปั๊มเนาะ อันนี้เราก็แวะพักเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันไปเมื่อกี้ สองร้อยสิบ บาทนะครับ เพราะว่าของเก่าที่เติมมาจากบ้านก็ยังเหลืออยู่นะครับ สองร้อยสิบ บาท เพราะว่าไม่รู้ว่าปั๊มหน้ามันจะมีอีกไหม ระหว่างทางนะฮะที่ปั๊มเจอคู่แฝดครับ น้อง จี พี เอ็กซ์ ตัวนั้นเป็นตัวตัวแรกตัวเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่ เป็นเดมอนเหมือนกัน ไม่ใช่ เอฟ ไอ นะครับ ไม่ใช่ตัวหัวฉีดนะ เป็นตัวธรรมดานะครับ คู่แฝดเดี๋ยวให้ดู อันนี้ของ เอ็ม เป็นตัว เอฟ ไอ นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนู้นเป็นตัวธรรมดานะครับ เป็นตัว วาล์วธรรมดา สีขาวสวยเลยแหละ แต่งสวยนะ ก็เดี๋ยวเราพักทานกาแฟกันก่อนนะครับ ที่ Amazon เหมือนเดิมนะครับ Amazon เหมือนเดิม แก๊ง Amazon นะครับ เดี๋ยวทานกาแฟเพิ่มพลังก่อนนะครับ ค่อยออกเดินทางต่อนะครับ ระยะทางอีกยาวไกล เดี๋ยวแวะปั๊มหน้าน่าจะไปแวะที่ปากช่องนะครับ ปากช่อง เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเข้าไปสั่งกาแฟก่อน สั่งกาแฟแล้วนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ เติมพลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ตอนเดินทางเอ็มจะไม่ทานข้าวนะครับ จะทานเป็นกาแฟอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันปั๊มหน้าแล้วกันเนาะ